ขณะที่ชาวบ้านที่จังหวัดสระแก้วตอนนี้เริ่มมีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วสั่งเร่งให้ออกโฉนดเพื่อปลดล็อกที่ดินทำกินให้กับชาวบ้านนะครับซึ่งเป็นที่ดินตามแนวชายแดนที่ดินจังหวัดสระแก้วได้แบ่งทีมสำรวจลงพื้นที่ไปดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ดินตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับตั้งแต่ชายแดนพื้นที่อำเภออรัญญประเทศอำเภอโคกสูงและอำเภอตาพระยาหลังจากที่ดินจังหวัดป่าไม้และสปก.เปิดรับยื่นเอกสารสิทธิการถือครองที่ดินเพื่อคัดกรองเตรียมออกโฉนดโดยเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดสระแก้วได้มาดำเนินการให้กับชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านกุดผือที่มีที่ดินอยู่ติดแนวชายแดนไทยกัมพูชาชาวบ้านบ้านหนองจานบ้านกุดผือเนี่ยนำเอกสารสิทธิ์นสสองสคหนึ่งนสสามมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อขอออกโฉนดที่ดินครับ
เมื่อก่อนที่ถือครองอยู่ก็จะเป็นสคหนึ่งเป็นสคหนึ่งมาตั้งแต่สมัยของปู่ของปู่ย่าตาทวดมารับคือรับมรดกมา รับมรดกมาแล้วตอนนี้พอมาถึงยุคแม่ ก็ตอนนี้ก็ตอนก่อนไปทำนาได้อยู่ ก็พอพาพอมาพักหลังๆมีทหารเขมรเขาเข้ามาแกไปไถแล้วก็ทหารเขมรไม่ให้ให้ไม่ให้ไถให้หยุด มีความหวังมากๆเลยค่ะ ก็คือ
หวังว่ายังไง
หวังว่าจะได้เอกสารสิทธิ์แล้วก็จะได้เข้าไปครอบครองคือในณตอนนี้ก็เหมือนเดินไปดูได้แล้วอ่ะ
เดินไปดูได้แล้ว
ใช่เมื่อก่อนจะลงไปก็ยังไม่ได้เลยจะอยู่แต่บนถนน
แต่ของยายนี่มันเป็นของดั้งเดิม ยายก็บอกอย่างนี้เลย
ตอนนั้นเราเข้าไปปักรังวัดใช่ไหม
ใช่ยายออก
เออเออกำลังทำอะไรกันอยู่
กำลังจะปักชี้ที่เขตแดนนั่นแหละ
เออเออเออ
เออวัน ตอนแรกก็ชี้แล้วก็ไอ้ลูกมันก็ไปด้วยนะมัน เขาจะเข้าไปตอนแรกเขาเอ๊ะมันก็บอกอย่าเข้าไปนะมีระเบิดมันว่าอย่างนี้แหละเขาก็เลยกลัวอ่างั้นก็เอาแต่แค่นี้ก็พากันไป
เออ
เป็นปัญหาเรื้อรังมานานและก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับทางนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ให้เจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดสระแก้วมาดำเนินการให้กับชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านกุดผือที่มีที่ดินติดชายแดนไทยกัมพูชานะครับเพื่อดำเนินการออกโฉนดที่ดินให้โดยเร็วหลังจากรับยื่นเอกสารสิทธิ์การถือครองที่ดินแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะคัดกรองและเตรียมออกโฉนดให้กับชาวบ้านครับแล้วก็ประกาศนำพื้นที่หมายเลขสองกลับคืนมาให้ประชาชนคนไทยด้วยครับ
ค่ะ
ผมยืนยันว่าทุกอย่างนะครับอยู่ในอธิปไตยไทยอยู่ในดินแดนไทยนะครับแล้วผมก็เรียนท่านให้ทราบแล้วนะครับว่าที่หมายเลขสองที่กัมพูชาบุกรุกเนี่ยเราพบว่าเป็นป่าไม้สองสี่แปดสี่ซึ่งมีกฎหมายอยู่นะครับแล้วผมก็ประกาศไปแล้วนะครับว่าผมกับแม่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยเจ้าที่แปลงนี้มาคืนพี่น้องประชาชนชาวไทย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ